ความเดิมตอนที่แล้วนะครับเราไปแวะกันที่ร้านยังทำฟาร์มนะครับอาหารและเครื่องดื่มที่นี่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับพอเรากินเสร็จเราก็มุ่งหน้าสู่สิชลนะครับวันนี้เราจะไปพักกันที่ สิชลคาบาน่านะครับ อันนี้ทำการเช็คอินแล้วก็เดินไปที่ห้องนะครับวันนี้เราจะพักที่ชั้น 3 ของตึกนี้นะครับด้านขวามือ อันนี้เป็นบรรยากาศของห้องพักที่เราได้จองคืนนี้นะครับ พอเก็บของเรียบร้อยนะครับเราก็มุ่งหน้าสู่ทะเลนะครับเดี๋ยวเราจะไปเล่นกันที่ชายหาดนะครับที่เนี่ยเขาจะมี surfboard มีกระดานโต้คลื่นมีมอเตอร์ไซค์ทะเลให้เราเล่นด้วยนะครับแต่ว่าเวลาที่เราไปถึงเนี่ยประมาณเกือบจะ6 โมงแล้วนะครับคนค่อนข้างเยอะแล้วก็คุยกับเจ้าหน้าที่แล้วเขาบอกว่าอุปกรณ์ต่างๆที่ทางที่พักเนี่ยเขามีให้เนี่ยสามารถเล่นได้ถึงทุ่มหนึ่งเท่านั้นนะครับทำให้เราก็ไม่ได้เล่นเลยได้แต่ยืนดูคนอื่นเขาเล่นนะครับ การที่เรามาที่สีชนคาบาน่าช้าเนี่ยครับทำให้เราไม่ได้มีโอกาสเล่นพวก surfboard หรือเรือแคนูนะครับเพราะว่าเดี๋ยววันรุ่งขึ้นเนี่ยเราก็ต้องออกแต่เช้าแล้วเขาเปิดให้เริ่มเล่นเนี่ยก็คือ9 โมงเช้าถ้าจะเอามาเล่นก่อนก็ต้องจ่ายเงินเพิ่มนะครับเพื่อเป็นการเช่าอุปกรณ์แต่ว่าสมมุติถ้ามาในช่วงเวลาที่เขาเปิดให้เล่นเนี่ยก็คือไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลด้วย หลังจากนั้นเราก็ตัดสินใจกับเพื่อนๆนะครับว่าจะไปหาร้านอาหารกินแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นวันหยุดยาวที่เพิ่มมานะครับทำให้ตรงกับช่วงที่เราไปเนี่ยทำให้ร้านอาหารแทบทุกร้านนะครับถูกจองเต็มแล้วกับช่วงเวลาที่เรามาถึงที่สีชนเนี่ยค่อนข้างช้านะครับก็คือ6 โมงเกือบจะทุ่มหนึ่งแล้วแทบจะทุกร้านเนี่ยก็คือเต็มแล้วบางร้านก็คือวัตถุดิบของอาหารเนี่ยก็หมดนะครับทำให้เราต้องตัดสินใจกินอาหารที่พักกันนะครับพอกินเสร็จเราก็แยกย้ายเข้าห้องนอนนะครับกะว่าพรุ่งนี้เช้าจะตื่นเช้ามาดูพระอาทิตย์ขึ้นแทนนะครับ
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าวันที่ 2 ที่นครศรีธรรมราชนะคะ ซึ่งเราตื่นมาดูพระอาทิตย์ขึ้นที่หน้ารีสอร์ทสีชนคาบาน่านะคะ บรรยากาศดีมากสงบนะคะ แตกต่างจากช่วงเย็นเมื่อวานมากนะคะ อยากให้ทุกคนได้ดูบรรยากาศดีจริงๆ แนะนำนะคะ มาแล้วก็ต้องตื่นแต่เช้า
ช่วงที่ไปนะครับพระอาทิตย์จะขึ้นประมาณ 6:10 น.แต่ว่าเราตื่นก่อนแล้วก็มานั่งรอดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ที่หน้าหาดทรายตรงรีสอร์ทนะครับเขาจะมีวางเรือแคนูไว้นะครับเราสามารถลากเอามาเป็นพ็อปถ่ายรูปได้นะครับแต่ว่าพวกไม้พายเนี่ยอาจจะต้องไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่นะครับ แต่ว่า ถ้าเราไปเอาเรือแคนูมาถ่ายรูปเล่นเรียบร้อยแล้วนะครับใช้เสร็จแล้วก็อย่าลืมลากเก็บไปคืนที่ให้เขาด้วยนะครับเพื่อความเป็นระเบียบแล้วก็ของจะได้ไม่ชำรุดนะครับ ถ่ายรูปเล่นจนพอใจแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกินอาหารเช้ากัน อาหารเช้าของที่โรงแรมเนี่ยจะมีเวลา 7 โมงเช้านะครับ พวกอาหารเป็นเซตๆอย่างนี้ แล้วก็จะมีขนมปัง มีพวกไข่ มีไส้กรอก มีข้าวผัดต่างๆนะครับ อาหารเช้าที่โรงแรมเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะครับ กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการเช็คเอาท์และเดินทางไปที่วัดเจดีย์นะครับ ระหว่างทางเราจะเห็นรูปไก่ชนเยอะแยะมากมายนะครับ ตอนนี้เราถึงที่จอดรถวัดเจดีย์เรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ ตอนนี้เรามาที่วัดเจดีย์นะคะ ซึ่งลานจอดรถใหญ่มาก เดี๋ยวเราจะเดินไปที่วัดนะคะ ไปดูซิว่าไอ้ไข่ที่เขาว่าเนี่ยเป็นยังไงนะคะ
ก็คือสมัยก่อนนะคะหลวงปู่ทวดต้องขึ้นไป เหมือนไป เผยแพร่ศาสนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้นิมนต์ไปอยุธยาท่านก็นั่งแบบเหมือนเรือสำเภาอะค่ะมาเรื่อยๆแล้วก็ เรือมาจอดที่ตรงวัดแถวบริเวณวัดไอ้ไข่วัดเจดีย์นะคะท่านก็เลยแบบเหมือนปักกลดอยู่ตรงนั้นแล้วก็เหมือนมีเป็นสร้างเป็นอาณาเขตวัดอะค่ะแล้วก็ไปเจอเด็กคนนี้ก็คือไอ้ไข่เนี่ยอยู่หลวงปู่ทวดก็เลยบอกไอ้ไข่ว่าเฝ้าวัดไว้ดีๆนะเดี๋ยวหลวงปู่จะกลับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะไอ้ไข่ก็รอเขาก็ศรัทธาเขาก็รออย่างเงี้ยนะคะ รอจนหลวงปู่ทวดก็ไม่ได้ผ่านทางนั้นค่ะกลับเหมือนท่านนั่งเรือสำเภาผ่านไปเลยอะไรอย่างเงี้ยท่านก็กลับไปวัดของท่านแล้วจนไอ้ไข่ตอนเด็กๆค่ะเหมือน หนูไม่แน่ใจว่าเขาตายด้วยอะไรแต่ว่าเขาบอกว่าไม่สบายตายแล้วเขาจิตเขาผูกพันอยู่กับตรงบริเวณนั้นนะคะ แล้วทีนี้เขาก็สร้างวัดขึ้นมาชื่อวัดเจดีย์ ก่อนหน้านี้ไม่มีใครรู้จักไอ้ไข่เลยจนมี หนูจำชื่อพระไม่ได้เนาะท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดสาสีมุมอะค่ะเหมือนท่านนิมิตเหมือนฝันนะคะเห็นเด็กคนนึงไม่นุ่งผ้าแบบเหมือนรูปวาดเลยท่านก็เลยให้คนอะมาวาดรูปอย่างนี้มิตรแล้วท่านก็เรียกว่าไอ้ไข่เขาบอกเขาชื่อไอ้ไข่ เป็นเด็กวัดของหลวงปู่ทวดนะคะก่อนหน้านี้มันจะเป็นแค่รูปภาพวาดเฉยๆอยู่ในวิหารเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ท่านก็จะเหมือน แล้วท่านก็เลยปลุกเสกเหรียญไอ้ไข่รุ่นแรกค่ะตอนปี26แล้วก็นั่นแหละค่ะก็คือเขาก็จะเชื่อในเรื่องของค้าขายโชคลาภค่อยไปแก้บนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะแล้วก็พวกขอเรื่องนี้นะคะพวกแบบหน้าที่การงานทหารตำรวจอย่างเงี้ยเขาชอบค่ะเพราะว่าเขาบอกว่าเคยมีทหาร ญี่ปุ่นนะคะมาขึ้นตรงชายทะเลตรงแถวๆวัดอะค่ะขึ้นมาจะมาเอาแร่เงิน บนภูเขาใกล้ๆวัดอะค่ะแล้วก็มีค่ายทหารไปตั้งอยู่ค่ายทหาร โดนไอ้ไข่อะค่ะไปแบบไปเล่นไปหลอก เขาก็เจอมาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เลยเหมือนมีคนเอาชุดทหารไปถวายเพราะว่าเขาคิดว่าพี่ไข่ชอบ เครื่องแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ประมาณเนี้ยค่ะรวมๆก็ตำนานที่รู้มา
สรุปแล้วนะครับไอ้ไข่เนี่ยก็คือเด็กวัดที่เกิดจากนิมิต แล้วก็จากความเชื่อของชาวบ้านว่าให้โชคให้ลาภให้พรต่างๆนะครับ ก็มีการมาขอพรมาบนบานศาลกล่าวต่างๆนะครับ แล้วเวลาเขามาแก้บนเนี่ยเขาก็จะเอาไก่มาถวาย ไก่เนี่ยก็คือไก่ชนนะครับเขาเชื่อกันว่าเป็นไก่ชนที่ไอ้ไข่ชอบนะครับ ส่วนคำว่าไอ้เนี่ยมันไม่ได้เป็นคำหยาบนะครับ เป็นเหมือนว่าเขาเรียกเด็กนะครับ ไอ้ไข่ก็คือเหมือนเด็กชายไข่อะไรประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ประมาณ9โมงกว่าแล้วนะครับ วัดเปิด8โมงแต่คนก็แห่มาเรื่อยๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับสนามบินนะครับ โดยที่ระหว่างทางเนี่ยเราจะแวะชื่อร้านว่า Madison & Co นะครับ อันนี้จะเป็นเหมือนโฮสเทลแล้วก็มีคาเฟ่ด้านล่างด้วย ร้านนี้จะมีเครื่องดื่มมีเค้กมากมายนะครับ วันนี้เราสั่งเค้กหลายชนิดมากนะครับ อยากจะบอกว่าเค้กที่เนี่ยอร่อยมากนะลุงมาประทับใจมาก รสชาติดีมาก โดยเฉพาะตัว black beer ตัวนี้นะครับ อันนี้ลุงมาชอบมากเลยนะครับ ส่วนเครื่องดื่มที่เนี่ยก็ใช้ได้นะครับ มีกาแฟ มีม็อกเทลต่างๆนะครับ เราสามารถเลือกสั่งได้เลยนะครับ
ค่ะนี่นะคะร้านเมดิสันนะคะคาเฟ่ซึ่งที่เนี่ยเป็น Bed and Breakfast ด้วยนะคะบรรยากาศข้างในก็คือดีมากแต่ว่าร้านเนี่ยพื้นที่อาจจะน้อยหน่อยนะคะ เราก็เลยไม่ได้อัดวิดีโอ พูดในร้านนะคะ แต่ยังไงใครชอบทานเค้กแวะมาได้นะคะ เครื่องดื่มก็ดีค่ะ ฝากด้วยนะคะที่อำเภอท่าศาลาจ้ะ
หลังจากนั้นเราก็เดินทางไปสนามบินเพื่อกลับกรุงเทพมหานครนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับลุงม้าหาเรื่องครับ เจอกัน